ครับ สวัสดีครับ ช่อง GhostDog นะครับ วันนี้รับ ER6N มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ปี 2014 ได้ราคาอยู่ที่รวมส่งด้วยนะ 44,500 บาทนะครับ สภาพก็ต้องมาเก็บอีก
เล็กๆน้อย
เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็
ๆตัวเครื่องไม่มีปัญหา
ตัวเครื่องโอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ แล้วก็ลองวิ่งให้ดูนะครับ ก็อย่างที่ลงคลิปไปตอนแรกเนาะ ก็จะมีในส่วนของรอยหมากัด ไม่รู้มันติดใจอะไรมากัดตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็โช้คซึม โช้คหน้าซึมนะฮะ
นี่ข้างใน
ข้างใน เดี๋ยวต้องไปจัดการเปลี่ยนนะครับ
แล้วก็แต่
แต่
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มา นี่ ใช่ไหมตรงจุดนี้ แต่แล้วอะไรอีก
ล้มแปะ
มีล้มแปะแล้วก็มีติดใช่ไหมติดสติกเกอร์นี่ล้มแปะเนี่ย
นิดนึง แล้วก็มีรอย
แล้วก็
เล็กๆน้อย
รอยไอ้ฝ้านะครับ แล้วก็มีรอยขาดนะไม่เป็นไร ก็ขี่ไปก่อน
ๆตามการใช้งานอันนี้โอเค
อันนี้คือ
หรอ
มือที่5แล้วมั้งผมอะ <laughs> มือที่5แล้ว ป้ายทะเบียนก็มีนะ แต่ว่าเขาถอดออก เหล็กกันตกก็เป็นรอย
อันนี้
นะครับ
โอเค ทำสีใหม่
ทำสีใหม่ได้ ส่วนยางนี่คือเขาบอกเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่กี่เดือน ยางหลังนะครับ แล้วก็ท่อก็เสียงดังหน่อย เดี๋ยวใส่ตัวลดเสียงนะครับ เพราะว่าแถวนี้เด็กเล็ก ลูกเด็กเล็กแดงเยอะนะครับ เครื่องก็เดี๋ยวต้องลองดูเนาะใช่ไหม ลองขี่ลองอะไรดูนะครับ เดี๋ยวให้ลูกชายไปเทส ไฟหน้าไฟเลี้ยวก็ติดปกตินะฮะ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวเผื่อใครจะซื้อมือสองนะครับ ในปี 2024 สิ้นปีมันยังไหวอยู่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ ไฟหลังผมว่าเท่นะ เดี๋ยวนะ
เป็นหลังในโคม
ไฟหลังในโคม อ่ะ ขออีกฝั่งหนึ่งได้ไหมโอ้โห โอเค อ่ะ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังสักนิดนึงนะเสียงดังมากไม่กล้าเบิ้ลนะ ไม่กล้าเบิ้ลจริงๆ ก็เอาแค่นี้ก่อน โซ่สเตอร์เป็นไงเฟกโอเคยังเหลืออยู่นะครับ ก็รวมๆก็ลองดูฮะเผื่อสนใจในยุคนี้ ER6N สำหรับคนงบน้อยนะครับ เพราะเพิ่งไปจัด DZT มา <laughs> นะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ขี่เล่น เอาไว้ขี่เล่นนะครับ แต่เอ้ย โคมไฟหน้ารู้สึกมันจะเป็นฝ้า
เดี๋ยวทำการใช้น้ำยาแล้วการเช็ด
เช็ดใช้น้ำยา
ก็คือว่าเป็นนี้
โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวลองขี่หลังคลิปให้ดูครับผม ครับ สวัสดีครับ รถ